สวัสดีค่ะ แฟน YouTube อาเยาะลีนะคะ วันนี้เรามีแจกกรงนก 2 ใบฟรีๆเลย ไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะคะ ทาง เฟซบุ๊ก กรงนกขุงราคาถูกนะคะ กิจกรรมง่ายๆนะคะ แค่กดแชร์แบบสาธารณะ แล้วก็แคปหน้าจอ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ หมดเขตเดือนหน้านะคะ วันที่ 2 ไปเล่นได้เลยนะคะ ส่งฟรี ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ